เดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครค่ะ จังหวัดสกลนครนำ 48 หน่วยงานออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนที่อำเภอคำตากล้า พร้อมเยี่ยมบ้านและมอบสิ่งของให้กับผู้สูงอายุค่ะ นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้นำทีมส่วนราชการ ภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวม 48 หน่วยงาน ลงพื้นที่โรงเรียนชุมชนพอกใหญ่ไทยสมบูรณ์ ตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เพื่อส่งตรงบริการภาครัฐถึงมือประชาชนที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองกว่า 110 กิโลเมตรค่ะ โดยมีนายอำเภอคำตากล้าผู้นำท้องถิ่นนะคะ และก็ประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่งค่ะ
การลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและคณะได้พบกับปัญหาและความต้องการเร่งด่วนของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงถนนเข้าสู่แหล่งเกษตรกรรม การขยายเขตระบบไฟฟ้าเพื่อการเกษตร การขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำ และการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ไปจัดทำแผนงานและโครงการ เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณมาดำเนินการช่วยเหลือประชาชนต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะบริการภาครัฐแล้วค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และหัวหน้าส่วนราชการนะคะยังได้ร่วมมอบสิ่งของและโอกาสต่างๆนะคะให้กับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการด้วย ได้แก่ถุงยังชีพสำหรับผู้ด้อยโอกาส 30 ชุด จากเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร และ 70 ชุดจากเมตตาธรรมมูลนิธิสกลนครนะคะ เงินกองทุนพัฒนาเด็กชนบท 10 ทุน จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด เอกสารสปก 4-01 มอบให้เกษตรกร 149 ราย โดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดสกลนครค่ะ มอบพันไม้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดรวมถึงมอบถุงยังชีพสำหรับผู้ยากไร้จากกอรมนจังหวัดสกลนครค่ะ
ภายในงานค่ะยังมีการสนับสนุนรถประกอบอาหาร และชุดผลิตน้ำดื่มจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนคร เพื่อที่จะแจกจ่ายอาหารแก่ประชาชนที่มาร่วมงาน นอกจากนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและคณะยังได้เดินเยี่ยมชมหน่วยบริการต่างๆ ปลูกต้นอินทนิลและลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ มอบสิ่งของช่วยเหลือและรับทราบปัญหาความเดือดร้อนในเชิงลึกค่ะ
โครงการจังหวัดเคลื่อนที่นะคะนับเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะคะลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และก็เป็นโอกาสสำคัญค่ะที่ภาครัฐจะได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยตรง เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของชาวบ้านได้อย่างแท้จริงด้วยค่ะ